น้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่เล่น Toilet Tower Defense แล้วอยากได้ตัวละครเทพๆผมขอแนะนำเว็บนี้เลยเว็บ Bew PaKorn มีตัวละครเทพๆขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพียงแค่คลิกไปที่ซื้อตัวละครก็จะมีตัวละครใน Toilet Tower Defense เนี่ยทุกตัวราคาถูกให้ทุกคนสามารถเลือกซื้อกันได้อย่างตามใจชอบเลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมี ID ไก่เงินและไก่เพชรขายอีกด้วยนะครับราคาถูกซื้อง่ายซื้อไวปลอดภัย 100% ต้องเว็บ Bew PaKorn ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับกลับเข้าสู่ Toilet Tower Defense กันอีกรอบนึงนะครับหลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วที่เราได้ทำการเปิดเจ้ากล่องไก่งวงไปทั้งหมด10กล่องนะครับเพื่อตามหาเจ้า Chef TV Man ซึ่งตอนนั้นก็คือไม่ได้ไปและรอบนี้คุณผู้ชมผมได้เตรียมกล่องเนี่ยมาทั้งหมด100กว่ากล่องมาดูกันว่าเราจะมีโอกาสได้เจ้า Chef TV Man ที่มีโอกาสเพียงแค่ 1% หรือเปล่านะครับและในตอนนี้ผมได้ติด top scoreboard เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมน่าจะอยู่ลำดับท้ายๆหน่อยนี่ไงอยู่ลำดับที่98นะครับเล่นไปทั้งหมดประมาณ 1,370 กว่า win ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีมากติด top 1ใน100แล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตเปิดทีละกล่องก่อนคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะมีเศษอยู่ประมาณ4กล่องนะมันจะมีอยู่ประมาณ104กล่อง103กล่องนี่แหละคุณผู้ชม sample ไปก่อนถ้าสมมุติว่าเปิดมา 3-4 กล่องแรกแล้วได้เลยนี่คือแบบ <laughs> โคตรเซอร์ไพรส์เลยนะ ผมไม่รู้ว่าเจ้าส่วนของ boost คูณ2เนี่ยมันจะใช้ได้กับเจ้าตัวกล่องนี้หรือเปล่านะครับ ก็แลมารัวๆเลย ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเปิดทั้งหมด10กล่องพร้อมกันเลยนะครับไปเลยอึ๊บ เฮ้ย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 
เฮ้ย อะไร เอ้ยได้แต่ Legendary
เฮ้ย ไม่มา มีแต่ Legendary 10กล่องแรกผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับมา10กล่องที่2โชะ เฮ้ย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 มีหรือเปล่าไม่มี
Epic
epic นะครับหายากสุด10กล่องที่3คุณผู้ชม โชะ
เฮ้ย
Legendary มาตัวหนึ่ง
อืม
ยังไม่ออกนะครับ 1% บูทน่าจะไม่ได้ช่วยละมั้งเนี่ย ไป10กล่องที่4คุณผู้ชม40กว่ากล่องผ่านไปแล้วนะครับ เปิด ไม่ออก
ไม่มี
เอ้ยฟาร์มมาตั้งนานอันนี้คือผมไม่ได้เติมเลยนะคุณผู้ชมฟาร์มมาล้วนๆเลยนะครับ100กว่ากล่องเนี่ย เอ้ย
นั่งทำใจก่อนนั่งทำใจก่อน
นั่งทำใจก่อน มันจะได้ไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองนั่งเปิดมั่งแล้วกันนะครับ ปึ๊บ10กล่องฮึบ ฮึบ
โอ้ยไม่มี
ไม่ออก เหลือกี่กล่องเนี่ย น่าจะเหลือประมาณ 30-40 กล่องแล้วนะครับ ไปจัดต่ออีก10กล่องคุณผู้ชม ฮึบ
อืม
ไม่ออกเลยเหรอ 1% เฮ้ย พอทีที่เป็น Legendary 1% นี้ออกรัวๆเลยพอทีนี้ไม่ออกฮะ
ใช่
โอ้ยจะหมดแล้วว่า ชึบ
มายัง เฮ้ยยังไม่มา เฮ้ยเหลือ10กล่องสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย เหลือกี่กล่องแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเหลืออีก20
เหลือ20กล่องนะครับไม่รู้ว่า <laughs> จะได้หรือเปล่า โชะ
โอ้ยไม่มีเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย มีแต่ Legendary คุณผู้ชมที่หายากที่สุดนะ แล้วก็
เฮ้ย เหมือนจะเหลือ20กล่องป่ะ
น่าจะเหลืออีก20กล่องนะครับเมื่อกี้น่าจะ30กล่องสุดท้ายตอนนี้เหลือ20แล้วไป10กล่องสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่10กล่องสุดท้าย <laughs> อีก10กล่อง
เอ้ย
ชึบ
โอ้ยไม่มีเลย
โอ้โหมีแต่ Legendary อ่ะ
โอ้ my god คุณเปิดทีละกล่องไหม
10กล่องสุดท้ายแล้วว่า
ฟาร์มกันมาคือแบบโอ้ my god <laughs> จะ
10 กล่องสุดท้าย เฮ้ย
ไม่มีโหไม่มาเลยโอ้ย
โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ เรามาดูผลประกอบการภายในวันนี้หน่อยคุณผู้ชมได้ Legendary เนี่ยมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ตัว ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย6 5 6 3 18 ตัวนะครับแล้วก็ได้เป็น Epic เนี่ยมาค่อนข้างเยอะคุณผู้ชม แล้วก็ Rare เนี่ยเยอะมากเลย <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ตัวพวกนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปลองเล่นเลยนะว่าตัวพวกนี้มันเก่งหรือเปล่า สำหรับใครที่อยากรู้ว่าผมเล่นทั้งหมด100กว่าตาเลยเหรอถึงได้มาทั้งหมดเนี่ยประมาณ100กว่ากล่องนะครับที่จริงแล้วไม่ใช่หลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วที่ผมได้ลงไปที่เปิด10กล่องเนี่ยได้มีน้องคนนึงมาคอมเมนต์บอกในใต้ ช่องคอมเมนต์นะครับบอกว่าให้เราเอาตัว ID รองของเราเนี่ยเข้าไปเล่นพร้อมกันคุณผู้ชมพอเริ่มเกมปุ๊บให้เราเอา ID รองเนี่ยกดออกคุณผู้ชมและหลังจากนั้นให้เราเล่นไปปกติเกมมันก็จะคิดว่าเราเล่นคนเดียวนะครับระดับความยากมันก็จะเทียบเท่ากับการเล่นคนเดียวพอบอสตัวสุดท้ายออกมาตอน wave ที่50เนี่ยคุณผู้ชมก็ให้ ID รองของเราเนี่ยกลับเข้ามาในตัวเกมใหม่อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมพอหลังจากจบเกมเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด2กล่อง แล้วหลังจากที่ผมอ่านคอมเมนต์ของน้องคนนั้นนะครับผมก็ได้เอามาลองทำดูปรากฏว่ามันได้จริงๆผมเลยเปิดพร้อมกันทีเดียว5 ID เลยนะครับเกมหนึ่งมันเลยได้ประมาณ5กล่องเลยนะก็ทำให้เราฟาร์มเจ้ากล่องไก่งวงเนี่ยค่อนข้างเร็วพอสมควรก็ต้องขอขอบคุณน้องที่มาคอมเมนต์บอกวิธีนี้ด้วย ลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูมันเป็นการฟาร์มกล่องได้ค่อนข้างเร็วเลย 10-20 นาทีเนี่ยได้ประมาณ5กล่องนะครับนะสูงสุด สำหรับใครที่มีหลายจอก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาเปิดเกลือให้ดูคุณผู้ชม100กล่องสุดท้ายก็ไม่ได้จริงๆนะสำหรับเจ้า Chef TV Man มีโอกาส 1% แต่ว่าไม่ออกเลยโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ